สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับเข้าสู่รายการตอกไข่ใส่หนังนะครับ กับไข่ลินนะครับ แล้ววันนี้ผมก็พาเพื่อนคนพิเศษของผมมานะครับเอาแนะนำตัวหน่อยครับเพื่อน โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวซีรีส์สนุกๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายคนดูจากสภาพนี้แล้วคงหนีไม่พ้นซีรีส์คอมเมดี้แน่นอนครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอาซีรีส์คอมเมดี้เรื่องไหนมาแนะนำนั้น ไปรับฟังและรับชมกันได้เลยนะครับอ้อก่อนที่ทุกคนจะไปรับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนผมคนนี้นะครับ ใช่ไหม มากันที่เรื่องแรกนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ ใช่ก็ได้ บอกเลยว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างความฮาเนี่ยที่สุดแล้วเรื่องนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า Welcome to Waikiki นะครับ เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้ชาย 3 คนที่มีเกสต์เฮาส์ว่า Waikiki ในอิแทวอนประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกสต์เฮาส์ของเขากำลังพบกับวิกฤตการณ์ล้มละลายนะครับ โดยผู้ชาย 3 คนนี้เนี่ยมีคังดงกูนะครับ ฝันถึงการเป็นผู้กำกับหนังในขณะเดียวกันที่ชุนจุนกินะครับ อยากจะเดินตามรอยเท้าพ่อของเขานะครับ และกลายเป็นนักแสดง ส่วนบุงดูซิกนะครับ มาที่กรุงโซลเพื่อเป็นนักเขียนบทละครสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ รับประกันความสนุกแบบ 10 10 10 เลยนะครับ ผมกับเพื่อนผมเนี่ยไปดูมาแล้วบอกเลยว่าฮาจนท้องแข็งเนี่ยเพื่อนผมที่ตัวแข็งๆแบบเนี้ยพอมันดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตัวแข็งทื่อเลยสงสัยฮาจัดนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็สามารถไปรับชมได้เลยนะครับ เรื่องที่ 2 นี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่า Sound of Your Heart นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมต้องขอแนะนำว่ามันฮาจริง ๆ นะครับ จะซีรีส์เรื่องไหนในที่ผมแนะนำเนี่ยผมก็บอกเลยมันฮาฮาแบบโคตรฮานะครับ มีฉากหนึ่งในงานแต่งนะครับ ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปรวมกันกับคู่บ่าวสาว แล้วตากล้องก็บอกให้คนผมบ๊อบขยับนิดนึง แต่ทุกคนขยับหมดเลยเพราะทุกคนในงานตัดผมบ๊อบมาเหมือนกันหมดแต่โชคดีเพื่อนผมไม่มีผมไม่ต้องตัดผมบ๊อบ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า The Sound of Your Heart เนี่ยดัดแปลงมาจากเว็บตูน เพราะชื่อเรื่องมันชื่อเรื่องเดียวกัน ในเว็บตูนนะครับ บุคลิกของนางเอกแอร์บงเนี่ยจะดูเป็นคนง่ายๆ เหมือนกับนิสัยของพวกผู้ชาย ซึ่งทำให้แฟนๆสงสัยกันว่าจองโซมินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหนในการรับบทนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องที่ 3 นะครับ ชื่อเรื่องว่า Modern Farmer หลายคนดูจากชื่อเนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าเป็นการทำ Farmer ก็คือการทำฟาร์มนั่นเอง แต่ผู้ใดล่ะจะมาทำฟาร์มในเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือวงร็อกพังนะครับที่กำลังขาขึ้นแต่อยู่ดีๆเนี่ยดันติดหนี้ก้อนใหญ่นะครับ ก็เลยต้องมาทำ Modern Farmer นะครับ เกษตรพอเพียงชื่ออาจจะคุ้นๆหูกันไปบ้าง และวงร็อกเนี้ยตอนแรกนะครับที่เขามาทำฟาร์มเพราะเขาได้ข่าวว่ากะหล่ำปีกำลังราคาดี เขาก็เลยคิดว่าไอการปลูกกะหล่ำปีเนี่ยมันปลูกง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นดีขายดีกำไรแป๊บเดียวใช้หนี้หมด แต่พวกเขาพอมาทำจริงๆเนี่ยด้วยความที่เขาเคยใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยมาก่อน ต่อให้ศึกษามาแล้วเนี่ยมันยังเกิดอุบัติเหตุที่เรียกว่ากะหล่ำปีตายกะหล่ำปีเน่านะครับ พอเอาไปขายจริงๆเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่าพอกว่ามันจะโตกว่ามันจะได้ขายเนี่ยคนมันก็แห่กันไปขายแล้วกะหล่ำปีราคามันก็เลยตกนะครับทำให้พวกเขานะครับต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์นะครับที่ตลกแล้วก็เฮฮาปั่นป่วนแค่ไหนนะครับ และเรื่องนี้ก็มีความโรแมนติกคอมเมดี้เข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูก็ไปดูได้เลยครับ แล้วก็ มาเขียนรีวิวข้างล่างนี้นะครับว่าคุณดูแล้วเนี่ยคุณชอบคุณฮาท้องแข็งขนาดไหนนะครับ ซีรีส์ต่อไปเรื่องที่ 4 นะครับ ผมขอบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ดีมากกอไก่ล้านตัวนะครับ ผมขอยืนยันณที่ตรงนี้เลยนะครับ ชื่อเรื่องว่า Warm and Cozy นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หญิงสาวพนักงานออฟฟิศที่อกหักแฟนทิ้ง แล้วอยากจะหนีมาบนเกาะเชจู เพื่อเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาพบรักกับหนุ่มเชฟนะครับ ที่ทำอาหารอยู่บนเกาะเชจูแห่งนี้ แต่ว่าความดีงามของซีรีส์เรื่องนี้นอกจากความเป็นตลก comedy แล้วเนี่ย มันคือบรรยากาศที่เหมือนทำให้เราได้รู้สึกว่าเราไปท่องเที่ยวอยู่จริง ๆ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างภาพบรรยากาศซีนที่แบบ สุดๆ ตามนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณอยากไปสัมผัส feel ที่แบบรูปที่ขึ้นมานะครับ มันเป็นแค่แบบประมาณ 10%นะครับของซีรีส์เรื่องนี้หากใครอยากสัมผัสความรู้สึกจริง ๆ นะครับ สามารถไปดูได้ในซีรีส์เลยนะครับ ไปกันต่อที่เรื่องที่ 5 กันเลยดีกว่า สำหรับซีรีส์เรื่องที่ 5 ของเรานะครับ มีชื่อเรื่องว่า Touch Your Heart นะครับสำหรับแฟนๆซีรีส์เรื่อง Goblin นะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับคุณอีดงอุกกับคุณยูอินนานะครับ ซึ่งเคมีทั้งสองคนเนี่ยดีมากดีมาตั้งแต่สมัย Goblin แล้วนะครับ และบอกเลยว่า Touch Your Heart เรื่องนี้เนี่ย เป็นซีรีส์ที่น่ารักและฟินสุดๆสำหรับเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนะครับเธอคือนักแสดงยอดนิยมแต่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเธอได้มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องอื้อฉาวกับลูกชายของครอบครัวหนึ่งนะครับอาชีพการแสดงของเธอจึงตกลงอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันนะครับพระเอกเขาเนี่ยเป็นทนายความของบริษัทกฎหมายซึ่งมีนิสัยเย็นชาเจ้านายของเขาเนี่ยต้องการให้นักแสดงสาวหรือนางเอกของเราเนี่ยมาทำงานเป็นเลขานุการให้เขา 6 เดือนนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้บทบาทที่เขาจะแสดงในเรื่องต่อไป ส่วนเรื่องราวความวุ่นวายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็ต้องไปดูในตัวซีรีส์นะครับแต่ผมจะขอยกตัวอย่างซีนน่ารักน่ารักให้ได้ชมกันนะครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ 6 กันเลยนะครับ เรื่อง I'm Not a Robot นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ CEO หนุ่มนะครับ ที่เป็นพระเอกเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับมนุษย์นะครับ ถ้าเขาเนี่ยสัมผัสโดนตัวมนุษย์นะครับ เขาอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็เป็นได้ แต่ถึงกระนั้นนะครับ ด้วยความที่เป็น CEO เนี่ย เวลาเขาไปบริษัทเนี่ยพนักงานทุกคนเลยนะครับ ต้องหลบให้พ้นจากสายตาเขาไปให้หมดไม่เหลือแม้แต่คนเดียวนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่มีพนักงานคนหนึ่งเนี่ย หนีไม่ทันนะครับทำให้ ไอพนักงานคนเนี้ยโดนไล่ออกจากบริษัทไปเลย ส่วนนางเอกนะครับทำงานอยู่ในทีมพัฒนา AI หุ่นยนต์นะครับ เพื่อที่จะส่งมอบ AI เนี้ยให้กับพระเอก แต่แล้ววันที่จะส่งมอบเนี่ย AI เนี่ยดันขัดข้อง นางเอกและทีมงานนะครับ ก็เลยวางแผนกันเพื่อที่จะหลอกพระเอกโดยการให้นางเอกปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ไปเลยครับ แต่แล้วนะครับความสัมพันธ์ แบบแปลกๆนี้นะครับ ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยที่นางเอกที่เป็นหุ่นยนต์กับพระเอกเนี่ยก็ได้ เริ่มชอบคอกันนะครับ ก็คือพระเอกชอบหุ่นยนต์นั่นแหละ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้รู้เลยว่านางเอกเนี่ยปลอมตัวมาเป็นหุ่นยนต์ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวความสัมพันธ์ของ มนุษย์และหุ่นยนต์ปลอมเนี่ยจะเป็นอย่างไรสามารถไปติดตามได้ใน I'm Not a Robot ได้เลยครับ เรามาต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่ 7 นะครับ เรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้ว มีชื่อเรื่องว่า Clean Wish Passion for Now นะครับ มีคำว่า clean เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับสะอาด หรือไม่ก็อะไรที่สกปรกอย่างแน่นอนนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วเนี่ยชอบมากมีครบทุกรสมันฮาจริง ๆ มันตลกจริง ๆ แล้วมันก็สนุกจริง ๆ นะครับ ตัวพระเอกเนี่ยตีบทแตกมากเล่นดีไม่ห่วงหล่อเลยนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของพระเอก ซึ่งเป็นโรคกลัวความสกปรกทุกอย่างรอบตัวนะครับ ต้องสะอาดต้องเนียบต้องเรียบร้อยต้องเป๊ะ จนกระทั่งเขาได้มาพบกับนางเอกนะครับ นางเอกเนี่ยเป็นคนเฮฮาสดใสร่าเริง และทำให้เขาได้เผชิญแบบ challenge ตัวเองนะครับก้าวข้ามผ่านความที่แบบเขายึดติดยึดมั่นในความสะอาดมากเกินไปอีกทั้งเขาได้เผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความรักกับนางเอกนะครับ พระนางเรื่องนี้เนี่ยน่ารักมากๆนะทุกคน ยิ่งพอเขาเริ่มที่จะรักกันแล้วเนี่ย คนดูก็เขินตายไปเลย หวานมากๆๆๆๆเลยครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูไป 7 เรื่องแล้วเนี่ยชอบเรื่องไหนนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมครับ บ๊ายบาย